สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะกับ Audiobook นั่นเองนะคะทุกคนหนังสือเสียงนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะก็เป็นบทเริ่มต้นของเป็น อี พี แรกของบทที่สามนั่นเองนะคะทุกคนก็ สำหรับสองบทแรกนะคะใครที่ยังไม่ได้ฟังเนาะก็สามารถกดเข้าไปฟังเพิ่มเติมได้ในช่องเลยนะคะสำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะมีชื่อว่าจิตวิทยาการคิดต่างมุมนะคะก็ถ้าใครที่ฟังมาจนถึงบทที่สามนี้แล้วนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามา รับฟังกันอย่างต่อเนื่องเนาะ <coughs> รู้สึกมีกำลังใจ ขึ้นนะคะทุกคนเพราะว่า กลับไปดูยอดวิว มาบ้างแล้วนะคะถึงจะไม่ได้เยอะมากแต่อย่างน้อยก็ดีใจว่า มันไม่ใช่แค่หนึ่งยอดวิว <laughs> นอกจากเจ้าของช่องที่เป็นคนฟังเองนะคะก็ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะใครที่มาฟังจนถึงตอนนี้เนาะก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่บทที่สามเลยนะคะทุกคนก็ขออนุญาตเกริ่นไว้ก่อนเลยนะคะว่า อี พี นี้เนี่ยก็คือ เป็น อี พี ของบทที่สามนะคะ ไปก็จะแบ่งเป็นสอง part เหมือนเดิมนะคะเหมือนของบทที่สองเลยเนาะแล้วก็น้ำเสียงในวันนี้ใน อี พี นี้นะคะอาจจะรู้สึกแบบ อ่อมๆหรือแบบเฉยๆอาจจะมีเบลอบ้างนะคะทุกคนเนื่องจากว่า ช่วงเวลาที่ปายกำลังอ่านอยู่นี้เป็นช่วงเวลาที่แบบค่อนข้างดึกมากๆเลยนะคะแต่ก็อยากจะมาทำ อี พี นี้ต่อนั่นเองนะคะทุกคนอยากให้ทุกคนได้ฟังกันอย่างต่อเนื่องเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับบทที่สามนี้นะคะมีชื่อว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ วิธีแห่งการสร้างสัมพันธภาพ ความขัดแย้งระหว่างบุคคลมักเริ่มต้นจากการใช้ความรู้สึกของตนเองเป็นที่ตั้ง คำนึงแต่ผลได้ผลเสียและถืออารมณ์ตนเองเป็นหลักดังนั้นเราจึงควรเรียนรู้ถึงการพิจารณาด้วยการคิดต่างมุมรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราจึงเกิดรูปแบบใหม่ของการสร้างสัมพันธภาพ คิดตามคนอื่นค้นพบทางออกตนเอง นั่งบนเก้าอี้ของคนอื่นเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งการคิดอย่างหนึ่งซึ่งก็คือไม่ทำตามความคิดแบบเดิมที่คำนึงถึงแต่ตัวเอง แต่พิจารณาปัญหาจากมุมมองของอีกฝ่ายหนึ่ง เมื่อเมื่อเปลี่ยนมุมมองปัญหาหลายอย่างกลับง่ายดายขึ้นมาก ชายหนุ่มคนหนึ่งรับคำสั่งจากฝ่ายบริหารให้ไปร่วมการแข่งขันตอบปัญหาเกี่ยวกับการบริหารจัดการงานเทศบาล ซึ่งเขาต้องนำเอกสารไปให้หัวหน้าแผนกเซ็นอนุมัติ คิดไม่ถึงว่าหัวหน้าจะพูดกับเขาอย่างเย็นชาว่า คุณอยากไปก็ไปสิแล้วก็หันไปยุ่งกับธุระอื่นปล่อยให้เขายืนเก้ออยู่ที่เดิม ชายหนุ่มครุ่นคิดอยู่นาน ในที่สุดก็เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นกระจ่าง เป็นเพราะฝ่ายบริหารไม่ได้แจ้งให้หัวหน้าแผนกทราบก่อน จึงทำให้หัวหน้าไม่พอใจ ดังนั้นชายหนุ่มจึงเดินไปหาหัวหน้าแล้วพูดว่า กระผมไม่ไปร่วมการแข่งขันแล้ว พวกเขาไม่แจ้งท่านก่อน ทำไม่ถูกอย่างยิ่ง คำพูดของชายหนุ่มทำให้หัวหน้าฟังแล้วอดรู้สึกตะขิดตะขวงใจไม่ได้ จึงรีบเซ็นชื่ออนุมัติโดยทันที จุดประกายปัญญา ผู้ที่รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา เข้าใจผู้อื่นอย่างทะลุปรุโปร่ง ไม่ต้องกังวลถึงอนาคตของตนเองต่อไป เปลี่ยนจากใช้ตนเองประเมินคน เป็นให้ผู้อื่นประเมินคน ใช้ตนเองประเมินผู้อื่น คือการประเมินผู้อื่นโดยยึดถือความรู้สึกนึกคิดของตนเอง ความหมายนี้มีลักษณะเป็นกลางอย่างมาก แต่มักนำไปใช้อย่างผิดเพี้ยน ในขณะที่ใช้ตนเองประเมินผู้อื่น เรามักใช้อัตตวิสัยมากเกินไป จะคาดเดาความคิดของผู้อื่นอย่างเดาสุ่มอยู่เสมอ จึงทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย เพราะมุมมองปัญหาของแต่ละบุคคลใช่ว่าจะถูกต้องไปเสียทุกอย่าง บางทีความผิดพลาดอาจอยู่ที่ตัวเราเองก็เป็นได้ มีคนจำนวนไม่น้อยที่มีข้อเสียเช่นนี้ เช่น ผู้ที่มีความละโมบมักมองผู้อื่นว่าหิวกระหายเงินทองเช่นตนเอง ผู้ที่ชอบโป้ปดมักเข้าใจว่ากำลังถูกผู้อื่นหลอกลวง เวลาเกลียดชังใครก็คิดไปเองว่าผู้อื่นเกลียดชังเช่นกัน การนำวิธีคิดและความปรารถนาส่วนตัวไปใส่ความผู้อื่น การใช้ตนเองประเมินผู้อื่น การกระทำเช่นนี้เป็นเรื่องที่ผิดมหันต์ทีเดียว ในเรื่องสามก๊ก เป็นเพราะโจโฉใช้จิตใจอำมหิตของตน ระแวงเจตนาหลือเปี๊ยะเชียอย่างผิดๆ ทำให้หลือแป๊ะเชียถูกโจโฉสังหารโหดทั้งครอบครัว โจโฉวางแผนลอบสังหารตั๋งโต๊ะแต่ไม่สำเร็จ ต้องหลบหนีไปพึ่งพาหลือแป๊ะเชีย พ่อของโจโฉกับแป๊ะเชียเป็นเพื่อนร่วมสาบาน แป๊ะเชียต้อนรับโจโฉด้วยความจริงใจ จัดแจงออกไปหาซื้อเหล้านอกบ้าน และสั่งคนรับใช้ฆ่าหมูทำอาหารเลี้ยงต้อนรับโจโฉ แต่เสียงลับมีดของคนรับใช้ทำให้โจโฉสะดุ้งตื่น คิดว่าแป๊ะเชียลับมีดมาฆ่าตน จึงกระชากกระบี่ออกจากฝักแล้วบุกเข้าไปในบ้าน ลงมือสังหารคนทั้งบ้าน แต่พอเหลียวเห็นหมูตัวหนึ่งถูกมัดอยู่ในครัว จึงรู้ว่าตนเองเข้าใจผิด หลงฆ่าคนดีเสียแล้ว โจโฉต้องรีบหลบหนีออกจากบ้านตระกูลลื้อในทันที ผู้เฒ่าลื้อที่น่าสงสารตั้งใจจัดข้าวปลาอาหารเลี้ยงโจโฉ กลับชักนำเภทภัยสู่ตนเอง ถูกฆ่ายกครัว เห็นได้ว่าความเข้าใจผิดในหลายกรณีเกิดขึ้น เพราะใช้ตนเองเป็นเกณฑ์ในการตัดสินผู้อื่นโดยการมองเพียงด้านเดียว เราจึงควรทำความเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของผู้อื่น ไม่ควรตัดสินผู้อื่นโดยใช้ความรู้สึกนึกคิดส่วนตัว จุดประกายปัญญา การใช้ตนเองประเมินผู้อื่นอย่างไม่ถูกต้อง ย่อมสร้างความยุ่งยากให้ผู้อื่น แม้กระทั่งตัวเราเอง ปฏิบัติต่อผู้อื่นเฉกเช่นตนเอง ช่างแกะสลักคนหนึ่ง ตอบรับการเชื้อเชิญจากวัดใกล้เคียงให้ไปแกะสลักรูปพระโพธิสัตว์ ที่วัด เขาต้องเดินข้ามเขาและผ่านผืนป่าที่รกราก ซึ่งบริเวณนี้มักมีภูตผีออกอาละวาด หลายครั้งในยามค่ำคืนผู้คนก็ค้างแรมที่นี่ และต้องเสียชีวิตอย่างน่าอนาถโดยไม่สามารถอธิบายสาเหตุของการตายได้ เนื่องจากเป็นภารกิจที่เร่งรัดเขาจึงตัดสินใจออกเดินทางไปตามลำพัง ช่างแกะสลักเดินทางอย่างเร่งรีบ ตกค่ำเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ปากทางแยก ท่าทางอิดโรย รองเท้าฟางขาดวิ่น เขาจึงเข้าไปพยุงนางให้ลุกขึ้นและชวนนางเดินทางไปด้วยกัน ฝ่ายหญิงถามว่าดึกดื่นป่านนี้ท่านมิกังวลว่าข้าจะเป็นภาระทำให้ท่านเสียเวลาการเดินทางหรือ ที่นี้มีผีผู้หญิงตนหนึ่งออกอาละวาด ท่านไม่เคยรู้มาก่อนหรือ ช่างแกะสลักตอบว่า ตัวข้าเองย่อมปรารถนาข้ามเขาลูกนี้ไปโดยเร็วที่สุด แต่หากทิ้งหญิงอ่อนแอเช่นเจ้าไว้กลางป่า ตัวเจ้าก็ไม่ปลอดภัยเช่นกัน ทั้งสองเร่งเดินทางจนเหนื่อยและนั่งพักบนก้อนหินริมทาง ช่างแกะสลักเห็นไม้ชิ้นหนึ่งบนพื้น จึงเก็บขึ้นมาแล้วใช้มีดแกะสลักเป็นรูปคน นางเอ่ยปากถามด้วยความแปลกใจว่า ท่านแกะสลักอะไรหรือ ช่างแกะสลักตอบว่า หน้าตาของเจ้าอ่อนโยนมีเมตตา เหมือนพระโพธิสัตว์มาก ข้าจึงแกะสลักรูปพระโพธิสัตว์ที่มีใบหน้าเหมือนกับเจ้า นางฟังแล้วน้ำตาไหลพราก เพราะนางก็คือภูตผีตนนั้นนั่นเอง หลายปีก่อนนางพาลูกสาวเดินข้ามป่าเขาที่นี่ แต่โชคร้ายที่พบกับโจรผู้ร้ายกลางทาง ตัวนางถูกข่มขืน ลูกสาวถูกฆ่าตายอย่างน่าอนาถ นางกระโดดหน้าผาฆ่าตัวตายกลายเป็นผี คอยดักเอาชีวิตผู้คนที่ผ่านทางอย่างโหดเหี้ยมในยามค่ำคืน นางไม่เคยนึกฝันมาก่อนเลยว่าจะมีคนบอกว่านางมีหน้าตาอ่อนโยนมีเมตตาคล้ายพระโพธิสัตว์ ฉับพลันนั้นเองร่างของนางก็กลายเป็นหมอกควันพวยพุ่งหายไปท่ามกลางความมืดมิด หลังจากนั้นเป็นต้นมาป่าเขาลูกนี้ก็ไม่ปรากฏภูตผีอาละวาดอีกเลย ระหว่างการติดต่อคบหากัน ผู้คนจำนวนมากมักมีความคิดที่ระแวดระวัง ป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่ น้อยคนจะเป็นเช่นช่างแกะสลัก ที่ยึดถือน้ำใจแห่งพระโพธิสัตว์มาใช้ปฏิบัติต่อผู้อื่น และจัดการเรื่องราวต่างๆ หากสามารถใคร่ครวญสวนกระแสปฏิบัติต่อผู้อื่นเฉกเช่นปฏิบัติต่อตนเอง เอาใจเขามาใส่ใจเรา คิดเผื่อผู้อื่น จะมีเรื่องยุ่งยากอะไรเกิดขึ้นอีก การปฏิบัติต่อผู้อื่นเฉกเช่นปฏิบัติต่อตนเอง ก็คือการใช้ทัศนคติของผู้อื่น ไม่ใช้อคติส่วนตัวมากระทบการรับรู้เข้าใจ เมื่อเกิดความขัดแย้งครั้งใด คุณจะอดประหลาดใจไม่ได้ที่จะพบว่าพฤติกรรมของอีกฝ่ายหนึ่งก็มีเหตุผลและเข้าใจได้ว่าความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายเกิดจากความไม่เข้าใจกันเท่านั้นเอง จุดประกายปัญญา โอกาสของแต่ละคนต่างกัน บางคนพบผ่านแต่ความราบรื่นตลอดมา จึงยากนักที่จะเข้าใจความยากลำบากของคนอื่น ถ้าหากรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา ก็จะเกิดความรู้สึกร่วมเสมือนอยู่ในเรือลำเดียวกัน ล้วนกล่าวว่ากะล่อนไม่ค่อยดี ก็จริง กะล่อนมีความสำคัญมาก คนส่วนใหญ่มักโยงความหมายของคำว่ากะล่อนกับเสแสร้งเข้าด้วยกัน ลงความเห็นว่าคนที่กะล่อนมิใช่คนดี ดังนั้นจึงจงใจแสดงตนเป็นคนที่เปิดเผยตรงไปตรงมา โดยเข้าใจว่าจะทำให้ผู้อื่นกดเกิดความเชื่อถือ แต่กลับจะเป็นผลเสียหายมากขึ้น แท้จริงแล้วคำว่ากะล่อนหาได้มีความหมายในทางลบไม่ แต่หมายถึงการปรับตัวในสังคมได้เป็นอย่างดี สามารถรับมือกับสารพัดปัญหาได้ คนที่กะล่อนจะเป็นคนละเอียดถี่ถ้วน สามารถเปลี่ยนมุมมองในการไตร่ตรอง และคำนึงถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่ง มีนิทานเรื่องหนึ่งเล่าถึงจูหยวนจางกับช่างวาดภาพ จูหยวนจางองค์ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์หมิงมีรับสั่งให้ช่างวาดภาพวาดรูปเหมือนคนเหมือนของตน อันรูปลักษณ์ของ จูหยวนจางนั้นใครก็ไม่กล้าเอ่ยปากเยินยอ ใบหน้ายาว คางแหลม เบ้าตาลึก โหนกแก้มสูง ช่างวาดภาพคนแรกวาดตามความเป็นจริง ทุกกระเบียดนิ้ว ผลลัพธ์คือถูกตัดศีรษะ ช่างวาดภาพคนต่อมาเห็นเช่นนั้นก็ให้รู้สึกกระอักกระอ่วนใจไม่รู้จะทำประการใดดี หากวาดให้เหมือนตัวจริง จุดจบของช่างภาพคนแรกคือตัวอย่าง ถ้าวาดดีเกินไปก็เหมือนจูหยวนจาง จะไม่ชอบ ช่างวาดภาพคนที่สองคิดหนัก ในที่สุดรูปเหมือนของจูหยวนจางก็วาดสำเร็จเสร็จสิ้นจนได้ มองผิวเผินดูไม่เหมือนจริง เพ่งพิศอีกทีคลับคล้ายองค์ปฐมกษัตริย์ จูหยวนจางชมรูปนี้เหมือนของตนเองด้วยด้วยความพึงพอใจ อยู่ข้างองค์ราชันเสมือนอยู่ข้างเสือสิงห์ หากไม่รู้จักกะล่อนเสียบ้าง จุดจบก็มีแต่ความตายอย่างน่าอนาถยิ่ง ขณะที่ปรับตัวให้เข้ากับสังคม จงอย่าลืมความซื่อสัตย์ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ หากกะล่อนจนเกินเลยก็จะกลายเป็นไม่จริงใจ หากทำลายผลประโยชน์ของผู้อื่น เพื่อให้ได้มาซึ่งประโยชน์ส่วนตน ก็ถือว่าเป็นการกระทำปลิ้นปล้อนต่ำทราม อย่ารังเกียจคำว่ากะล่อนว่าไม่น่าฟัง ตัวคุณเองอาจเคย ถอดถอนในใจอยู่บ่อยครั้งกับสภาพสังคมอยุติธรรม คนต่ำทรามมีอำนาจ คุณเคยคิดบ้างไหมว่า อาจเป็นเพราะตนเองแข็งกร้าวเกินไป ส่งผลให้ความสัมพันธ์กับผู้อื่นตึงเครียด และเนื่องจากคุณขาดความยืดหยุ่นพลิกแพลง ส่งผลให้การจัดการเรื่องราวต่างๆเป็นไปอย่างตายตัว จุดประกายปัญญา ไม่กะล่อนก็ช่วยอะไรไม่ได้มาก หรืออย่างมากก็เป็นได้เพียงคนซื่อเท่านั้น การเป็นคนซื่อก็ใช่ว่าคนอื่นจะนิยมชมชอบเสียทีเดียว เพราะฉะนั้นลองเป็นคนดีที่กะล่อนน่าจะดีกว่า เมื่อคนแปลกหน้าร้องขอความช่วยเหลือ คุณลังเลบ้างไหม ฤดูหนาวในปีหนึ่ง หิมะตกหนักเป็นอุปสรรคต่อการจราจร ชายคนหนึ่งเดินฝ่าลมหนาวอยู่บนทางเดินภูเขา ระหว่างทางได้พบกับนักท่องเที่ยวคนหนึ่ง สองคนจึงร่วมเดินทางไปด้วยกัน พอถึงกลางทางพวกเขาพบผู้เฒ่าคนหนึ่ง ล้มนอนอยู่บนพื้นหิมะ ผู้เฒ่าร้องขอความช่วยเหลือ ช่วยพาลุงไปด้วย มิเช่นนั้นลุงอาจหนาวตายอยู่ที่นี่ นักท่องเที่ยวพูดด้วยความรำคาญว่า พวกเราก็แทบเอาตัวไม่รอดอยู่แล้ว จะช่วยอะไรใครได้อีก ส่วนชายคนแรกเห็นผู้เฒ่าช่างน่าสงสารนัก จึงแบกผู้เฒ่าใส่หลังเดินต่อไป นักท่องเที่ยวเดินดุ่มอยู่ข้างหน้า ไม่พูดไม่จา ไม่รอเพื่อนร่วมทางอีกสองคน เมื่อเดินไปได้ระยะหนึ่ง ชายหนุ่มรู้สึกเหน็ดเหนื่อยจนเหงื่อไหลโซมกาย เป็นผลให้ผู้เฒ่าที่หนาวเหน็บได้รับไออุ่นไปด้วย ทั้งสองต่างถ่ายเทความร้อนจากร่างกายให้กัน สองชั่วโมงผ่านไป ชายคนแรกมองเห็นร่าง นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นหิมะ ที่แท้คือนักท่องเที่ยวที่ห่วงแต่จะเอาตัวรอดคนนั้นนั่นเอง เขานายหนาวตายเสียแล้ว ชีวิตคนเรามีใครบ้างไม่เคยตกอยู่ในความยากลำบาก สมมุติว่าคุณนิ่งดูดายความยากลำบากของคนอื่น เมื่อถึงคราวที่คุณเป็นฝ่ายเผชิญกับความยากลำบากบ้าง จะมีใครที่ไหนมาช่วยเหลือคุณ รู้แต่เอาตัวเองรอด ไม่ไยดีความเป็นความตายของผู้อื่น เรื่องราวเหล่านี้ล้วนมีให้เห็นอยู่เนืองๆ หยาอวี เป็นนักศึกษาหญิงจีน เธอเดินทางไปศึกษาต่อที่อเมริกาในคืนวันที่ สิบหก พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เธอถูกผู้ชายลากเข้าไปข่มขืนในซอย และใช้แท่งเหล็กกระหน่ำตีศีรษะของเธอ ห้าสิบ กว่าครั้ง และยังใช้แท่งเหล็กแทงเข้าด้านหลังศีรษะของเธออย่างโหดเหี้ยม สถานที่เกิดเหตุเป็นย่านการค้าที่จอแจ แต่ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาไม่มีใครเข้าช่วยเหลือเธอ ระหว่างการสืบสวน ตำรวจตรวจดูกล้องวงจรปิด พบว่าในขณะที่หยาอวีถูกลากเข้าไปในซอย มีคนมุงดูอยู่ข้างๆ สองถึงสาม คน แล้วต่างคนก็หันหลังเดินจากไปทันที ในขณะที่หยาหวอวี่กรีดร้องขอความช่วยเหลือ ก็มีคนเดินผ่านไปมาหลายคน แต่ไม่มีใครหยุดช่วยเหลือเธอหรือแม้กระทั่งช่วยแจ้งตำรวจ ในขณะที่ทุกคนไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้าน พากันเมินเฉยไม่ไยดีแล้ว อันตรายอาจเกิดขึ้นกับคนฉลาดเอาตัวรอด ผู้เข้าไกล่เกลี่ยการพิพาท หรือกระทั่งตัวคุณเอง ณ อนุสาวรีย์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวเมืองบอสตัน สหรัฐอเมริกา บาทหลวงมาร์ตินในนิกายโปรเตสแตนต์เยอรมนีได้ฝากคำสารภาพบาปอันสุดแสนเจ็บปวดไว้ดังนี้ ตอนแรกพวกเขาตามล่าชาวคอมมิวนิสต์ ข้าพเจ้ามิใช่ชาวคอมมิวนิสต์ ข้าพเจ้าจึงไม่ปริปากพูด ต่อมาพวกเขาตามล่าคนยิว ข้าพเจ้ามิใช่คนยิว ข้าพเจ้าจึงไม่ปริปากพูด ต่อจากนั้นพวกเขาตามล่าสมาชิกสหภาพแรงงาน ข้าพเจ้ามิใช่สมาชิกสหภาพแรงงาน ข้าพเจ้าจึงไม่ปริปากพูด และหลังจากนั้นพวกเขาตามล่าคริสตศาสนิกชนนิกายโรมันคาทอลิก ข้าพเจ้ามิใช่คริสตศาสนิกชนนิกายโรมันคาทอลิก ข้าพเจ้าจึงไม่ปริปากพูด สุดท้ายพวกเขาพุ่งเป้ามาที่ข้าพเจ้า และแล้วไม่มีผู้ใดลุกขึ้นมาปริปากพูดเพื่อช่วยข้าพเจ้าอีกเลย จุดประกายปัญญา จงอย่าหวาดกลัวศัตรูของคุณ พวกเขาอย่างมากก็ฆ่าคุณตาย จงอย่าหวาดกลัวเพื่อนของคุณ เพื่อนฝูงอย่างมากก็ขายเพื่อนกิน แต่คุณควรรับรู้ไว้ว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่เมินเฉยไม่ไยดี การนิ่งเฉยของพวกเขาทำให้เกิดการเข่นฆ่าและทรยศหักหลัง